ตอนคุณออกจากบ้านไปคุณยังมีความกล้าที่ออกไปตอนคุณกลับมาคุณก็แค่ใช้ความกล้านั้นกลับมาแล้วคุณก็กลับมาหาสิ่งที่เหมาะกับคุณในชุมชนนะครับเพราะเราออกไปเราได้เจออะไรข้างนอกมาเยอะเราก็เอาองค์ความรู้ที่เราไปเจอข้างนอกเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้ชุมชนเรา วิชัยกำเนิดมงคลครับชื่อเล่นชื่อกล้วยครับเป็นกเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟที่หมู่บ้านมัณีพฤกครับทำแบรนด์กาแฟดมงปี2555ช่วงนั้นเนี่ยกระแสภูเขาหัวล้นในเมืองหน้าเนี่ยดังมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงเพื่อใหอ้ได้อยู่กับพื้นที่ป่าได้อยั่งยืนก็เลยตกผลึกมาที่เรื่องของกาแฟครับพืชพวกนี้เนี่ยเป็นพืชที่อาศัยร่มเง,งาของไม้ใหญ่ ก็จะทําให้กาแฟเนี่ยสุกฉ่าไม่ได้สุกแดดมันก็จะทําให้ต้นกาแฟเนี่ยมีรสชาติที่ดีได้ครับมันิพฤกเนี่ยเท่าที่เราส่งเข้าประกวดทุกรายการเราก็ได้คะแนน85ขึ้นไปหมดก็การันตีได้ว่าสิ่งที่เราดูแลพื้นที่ป่าสิ่งที่เราทํากาแฟออร์แกนิกสิ่งที่เราเน้นเรื่องสายพันธุ์เรามาถูกทาง <S <S 1> <S 1> ผมได้ขายกาแฟครั้งแรกผมได้ตังค์อยู่70,000กว่าบาทจนรายได้ผมแสนหนึ่งสองแสนสามแสนอย่างเงี้ยครับอยากจะให้รายได้เรา มันบนรรลุไปที่ร้านหนึ่งต่อเดือนเราเริ่มต้นที่โลรับ1,100บาทจนถึงโลรับ8,000บาทก็สือตัวเกีชาถ้าเราพูดถึงราคามันดูเหมือนจะแพงแต่ถ้าเรามองดูโปรเซสมันเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ว่าทำไมกาแฟมันถึงแพงเราจะใช้แบร,รนด์กาแฟนมง์เนี่ยเป็นประตูที่จะพาพี่น้องเกษตรกร,ร,กรบ้านมิตรพฤกไปให้คนอื่นได้รู้จักสร้างไรายได้ให้พี่น้องเกษตรกร ของมนุษ์มีชาวบ้านเขาก็บอกว่าเราจะทําปลูกป่าไปทําไมเราก็ไม่รู้จะตอบชาวบ้านเขายัางไงเลยเราก็ทํามาเรื่อยมาจนชาวบ้านเขาเริ่มเห็นผลแล้วก็มีคนเขาก็เริ่มมาทําตามเราก็คิดว่าเราได้ปลูก,กิีสําึึกให้คนในชุมชนมันเป็นอะไรที่ดีกว่าเรื่องเงินมันเป็นคุณค่าที่เราวัดกันไม่ได้ครับก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราเริ่มต้นให้ทุกคนแล้วครับ พี่น้องคนอื่นโดยเฉพาะพี่น้องจังหวัดน่านเขาเข้าใจเรามากขึ้นมุมมองที่เขามองเรามันเปลี่ยนไปเยอะมากเขามองว่า,าคนบนมณิพฤึกนะ์าะเป็นเป็นคนที่ทํากาแฟเก่งได้รับรางวัลสร้างชื่อเสียงให้จังหวัดน่านนะเป็นคนที่ดูแลป่าต้นน้ำน่านนะเราก็ดีใจมากครับเราคงไม่อยากให้ทุกคนมาทํากาแฟทั้งหมดแต่เราอยากเห็นกเกษตรปลานี่ที่เกิดขึ้นบนดอยมณีพลึกถ้าคนปลูกกระล่ำเก่งให้เขาทำำํากระหลไปเถอะ แต่เขาทํากลัมออร์แกนิกป้อนตลาดบนได้ไหมอย่างงี้ครับทำขิง,เก,งเก่งใช่ไหมก็คุณก็ทาขิงออร์แกนิกไปหาวิธีปลรูปพวกขิงพวกเนี้ยแล้วคุณเป็นคนที่เก่งที่สุดในเรื่องขิงกเกษตรที่จะทําให้เราลอดได้ก็คือกเกษตรที่ใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีมันจะทําให้ทุกคนสามารถสร้างคุณค่าในตัวเองขึ้นมาได้แล้วก็ขายความเป็นตัวตนดึงความเป็นตัวตนของตัวเองมาขายสิ่งที่ผมอยากจะเน้นไปถึงเกษตรกร,รกทั้งอื่นก็คือเราต้องเน้นดูแลเรื่องระบบนิเวศ ก็คือพื้นที่ป่าแล้วก็แร่ธาตุในดินก็คิดว่าถ้าเราไม่กลับบ้านมาตอนนี้เราก็ยังเป็นพนักงานคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ในกรุงเทพเรากลับมาอยู่บนมณิพฤึกจนตอนนี้เรากลับไปอยู่กรุงเทพเราอยู่ไม่ได้แล้วทำให้เราคิดว่าสิ่งที่ใช่สำหรับเราก็คงจะอยู่บนพื้นที่มณิพฤึกอยู่กับป่ากาแฟตัวเดียวกันนี่แหละแต่เราตื่นมาแต่ละเช้าบรรยากาศไม่เหมือนกันเราก็ชงออกกาแฟออกมารสชาติไม่เหมือนกันกับเสียงหัวเราะ ของลูกๆผมเสียงภรรยาผมมันทำให้เราอยากตื่นเช้ามาทำกี่กรรมพวกนี้นะทุกๆวัน